ฮัลโหล พี่แหล่กับพี่โตโน่ <laughs> กินอะไรอยู่ครับพี่แหล่
มาม่า
ผัดมาม่า พุ้นละคีบตะเกียบ เอาคือจั่งซั้น <laughs> มันจะบ่ไหลเข้าดังติ <laughs> มาม่าสิบ่ถืกกันจมูกติ เหรอ วันนี้พี่โตโน่แล้วก็น้องชาโดไปฉีดวัคซีนหมอนัด น้องแหล่ฉีดวันไหนเนาะ เดี๋ยวต้องไปถามแม่ยุ้ยใช่ไหม
หา 3-4-5 ชั่วโมง
<laughs> แม่นบ่ เออ จะให้แม่ยุ้ยพาไปเนาะ ผัดมาม่าอร่อยไหมคะ
อร่อย
เออ กินเยอะๆ นะ พี่โตโน่กับน้องแหล่ พุ้นละ โอ้ย ท่ากินไหม
น่ากินลง
ถ้ากินไม่เป็นตาย้านแต่ ผัดใส่หมู ใส่ผักเนาะ พุ้นละ น้ำซ่า โออิชิ เอากินเด้อ เด็กๆ เด้อ ไปอีกกะสิกินละบัดนี้นะ พุ้นละ โอ้ย หายแล้ว ชาโดหายแล้ว โอเค อ่ะ เอา